มีหนุ่มจีนคนหนึ่งนะอายุสิบเจ็ดปี ยังเรียนหนังสืออยู่เลย แกอยากได้ iPhone สี่ แล้วก็ iPad สอง มากเลย ตอนนั้นเนี่ยคือเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วนี่ iPhone สี่ iPad สอง นี่ดังมาก วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ พยายามหามา และเพื่อนนักเรียนของแกก็มีหลายคนนะ ก็มี iPhone และ iPad รุ่นนี้ อยากได้มากแต่ว่าไม่มีเงิน เพราะราคามันแพงมาก แกทำยังไงรู้ไหม แกขายไตของตัว ในสังคมที่เรียกว่าทุนนิยมเนี่ย ทุกอย่างนี่ซื้อขายได้ รวมทั้งอวัยวะด้วย ปอดหัวใจเลือด มีราคาทั้งนั้นแหละ ซื้อขายได้ เพราะทุกอย่างเป็นสินค้า แต่ว่าหลายประเทศเนี่ย เขาก็อนุญาตให้ บางอย่างขายซื้อได้แต่บางอย่างซื้อขายไม่ได้ ส่วนใหญ่นะทั่วโลกนี้เขาไม่อนุญาตให้ซื้อขายอวัยวะ แล้วก็รวมทั้งเลือดด้วย รวมทั้งเมืองจีน เพราะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะขายไตเนี่ยก็ต้องทำแบบลับๆแล้วก็มี คนที่รับซื้อนะ หนุ่มจีนคนนี้ขายไต ไปหนึ่งข้าง ได้เงินมา สองหมื่น หยวน ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท ไอ้ดีใจมากเลยนะ ได้เงินมา สองหมื่น หยวน แปดหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปซื้อ ได้ iPad สี่ iPad สอง iPhone สี่ สมใจ แต่ว่า เนื่องจากการผ่าเอาไตเนี่ยมันต้องทำแบบลับๆเพราะมันผิดกฎหมาย ก็เลยเกิด ติดเชื้อขึ้นมา พอติดเชื้อขึ้นมาแกก็เลยป่วยเลย จริงๆเรื่องนี้ถ้ามันไม่เป็นข่าวนะถ้าหากว่าหนุ่มคนนี้ไม่ป่วยแต่แกป่วยมันก็เลยเป็นข่าว ตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ย นอนติดเตียง นะป่วยหนัก ไข้สูง ปัสสาวะเป็นเลือดเหนื่อยง่าย แล้วก็ นี่คืออาการเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วคือ อาการหนักมาก ก็เป็นอันว่า ถึงตอนนั้นเนี่ย คือตอนเนี้ย ไอ้ iPad iPhone ที่ได้มาไม่มีประโยชน์เลย และที่จริง ก็แทบไม่มีค่าแล้วเพราะมันกลายเป็นของตกรุ่นไปแล้ว เดี๋ยวนี้มีใครอยากได้มั่งอะ iPhone สี่ iPad สอง มีใครอยากได้แล้ว เป็นของชั่วคราวจริงๆนะแต่ว่า ต้องรับผลจากการกระทำนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ แต่ว่ามันก็เตือนใจเราได้ดีนะ คนเราเนี่ย เวลาอยากได้อะไรเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นทรัพย์สมบัติมันก็อยากได้ อย่างหนุ่มคนนี้อยากได้ iPad iPhone แล้วก็ทำจนได้นะ ด้วยการขายไต ได้มาแล้วก็ดีใจแต่ก็ดีใจชั่วคราว พอสุดท้ายเนี่ย เจ็บป่วยขึ้นมานี่ ยาวเลยนะ ป่วยมาสิบกว่าปีแล้วสิบสี่ปีแล้ว ที่จริงตอนที่เริ่มป่วยใหม่ๆเนี่ย ตำรวจเขาก็ไปทลายแก๊ง ซื้อขายไตนะ แล้วก็ผู้ร้ายเนี่ย ก็โดนตำรวจปรับ ต้องจ่ายให้กับ เจ้าของไตไปอย่างรายนี้เนี่ย หลังจากที่ ขายไตไปได้หนึ่งปี แกก็ได้เงินชดเชย จากพวกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนหยวน ก็เกิดหกล้านบาท ได้มากกว่า จำนวนเงินที่ตัวเองขายไตได้นะเพราะตอนนั้นได้มา แปดหมื่นห้าพัน บาทแต่ว่า ได้จากแก๊งมิจฉาชีพที่ถูกตำรวจจับถูกปรับนี่เกือบหกล้าน แต่หกล้านบาทเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหนุ่มคนนี้เลย เพราะว่า ป่วยหนักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วผ่านมาสิบสี่ปี ไอ้ความดีใจที่ได้ iPad iPhone นี่มัน กินเวลาไม่กี่วันเอง อันนี้ตรงกับที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยไอ้ ความสุขที่ได้จากทรัพย์เนี่ยนะ มันเป็นสุขชั่วคราว แต่ความทุกข์เนี่ยยาวนาน ดีใจได้ไม่กี่วัน ต้องมารับเคราะห์รับกรรมจากการกระทำนั้น นะ ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลย อย่าว่าแต่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเลยนะหกล้านบาทก็ไม่คุ้ม กับความเจ็บป่วย แต่ตอนนั้นเนี่ยหนุ่มคนนั้นแกไม่ได้คิดนะแกคิดแต่ว่าอยากจะได้ เพราะว่าได้แล้วเท่เชิดหน้าชูตา เพื่อนฝูง ตอนที่จะขายไตนะมันก็คงมี เหตุผลมากมายนะที่กิเลสมันล่อหลอกเราหรือล่อหลอกหนุ่มคนนั้นว่า ขายไตไปเถอะ คนเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีไตสองข้างมีไตข้างเดียวก็ใช้ได้แล้วก็อยู่ได้แล้ว อีกข้างหนึ่งขายดีกว่า เอาเงินมาซื้อ iPad iPhone กิเลสมันก็หลอกแบบนี้นะ ซึ่งก็เป็นอุบายเดียวกับพวกมิจฉาชีพ ที่ต้องการซื้อไต แล้วไปขายต่อราคาแพงอาจจะสิบเท่าก็ได้ มันคงมีเสียงอย่างนี้ในหัวนะของหนุ่มคนนั้นนะว่าเนี่ย มีไตสองข้างไปทำไม ไตข้างเดียวเราก็อยู่ได้อีกข้างนึงเราก็ขายด้วย เอาเงินมาซื้อ iPad iPhone หนุ่มคนนั้นก็เชื่อนะเชื่อข้ออ้างของกิเลส แล้วพอเชื่อเข้าไปเป็นยังไง ก็เรียกว่า ชีวิตที่เหลือนี่ แทบจะไม่มีความหมายเลยแม้แต่ อารมณ์ที่อยากจะใช้ iPad iPhone ก็ไม่เหลือแล้ว เพราะป่วยหนัก อันนี้มันเตือนใจเรานะว่าเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อ เหตุผลข้ออ้างของกิเลส เพราะว่าเวลาจะ เวลาอยากได้อะไรเนี่ยอยากเสพอะไรก็ตามที่มันให้ความสุขกับเราเนี่ย มันก็จะมีข้ออ้างมากมายเหตุผลมากมาย คนจะกินเหล้าเนี่ยมันก็มีเหตุผลนะทำไมต้องทำไมควรกินเหล้า อีกครั้งเดียวนะเพื่อเพื่อนฝูงนะเพื่อสังคมนะ เล่นเกมก็เหมือนกันมันก็มีข้ออ้าง นิดหน่อยนะ ฝึกสมอง ผู้ที่เล่นติดพนันก็เหมือนกัน ติดยาก็เหมือนกันนะมันมีข้ออ้างทั้งนั้นแหละ เหตุผลก็ดีๆทั้งนั้นแหละ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ นะ ทุกข์เหลือเกินไม่ไหวแล้ว ให้มันผ่านทุกข์ครั้งนี้ไปก็โอเคแล้วล่ะ แล้วเราต้องรู้จักทักท้วงนะเหตุผลข้ออ้างของกิเลสบางทีมันก็ออกมาสวยด้วยอย่างเช่นหนุ่มคนเนี้ย มันก็มีข้ออ้างว่า เรามีไตสองข้าง ข้างเดียวก็อยู่ได้แล้ว อีกข้างหนึ่งปล่อยไว้ทำไมขายดีกว่า เสร็จแล้วเป็นยังไงก็ พอหลงเชื่อกิเลสเข้า ก็ต้องรับเคราะห์รับกรรมจากการกระทำนั้นรับผลกระทบจาก ความอยากได้ พุทธเจ้าสอนนะว่าเนี่ย พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตและสละชีวิตรักษาธรรม แต่เดี๋ยวนี้มันกลับกันนะ สละอวัยวะเพื่อทรัพย์นะ ที่จริงเนี่ยถ้าสละอวัยวะเพื่อชีวิตเนี่ยมันดีนะเช่น ยอมเสียไตเพื่อต่อชีวิตของพี่ของแม่ ของเพื่อน อันนี้เนี่ยน่ายกย่อง แต่ สละไตเพื่อทรัพย์ อันนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลย เพราะสุดท้ายเนี่ยแม้จะสมหวังคือมีความสุขแต่ก็ทุกข์ยาวนาน เพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องระวังนะ แม้ว่าทรัพย์เนี่ยมันจะมี เสน่ห์เย้ายวนยังไงเนี่ยก็อย่าถึงกับ ยอม สละอวัยวะหรือสละชีวิตเพื่อทรัพย์ แล้วนี่เรื่องนี้มันก็ชี้เห็นนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพวก iPad iPhone สินค้าแบรนด์เนมนี่มันมีอิทธิพลต่อ คนหนุ่มสาวมากรวมทั้ง ผู้ใหญ่ด้วย มันสามารถทำให้คนเนี่ยยอมขายไต เพื่อจะได้ซื้อสินค้าแบรนด์เนมหรือได้มีสินค้าแบรนด์เนม แต่จริงก็ยังยังน่ายกย่องนะหนุ่มคนนี้นะ ที่แกเลือกขายไตแทนที่จะไปโกงหรือแทนที่จะไปปล้นฆ่าใครเพราะมันมีหนุ่มบางคนนะ อยากได้รองเท้าไนกี้มากเลย สุดท้ายก็ไปฆ่าคนที่สวมไนกี้ ซึ่งบังเอิญมีไซส์เดียวกับตัว อันนี้เรียกว่า ยอม ทำร้ายชีวิตผู้อื่นเนี่ยเพื่อทรัพย์ แต่ว่าหนุ่มคนนี้ยังดีนะแกไม่ไปทำร้ายใคร แต่แกเพียงแค่สละ อวัยวะของตัวให้ เพื่อจะได้มีเงิน แต่สุดท้ายก็ต้องรับเคราะห์ไป ต้องเตือนใจนะว่าเนี่ยไอ้ของที่เราอยากได้เนี่ยมัน ชั่วคราวทั้งนั้นแหละ iPad iPhone ที่ยอม ขายไตเพื่อซื้อมาหรือ Nike คู่ที่ อยากได้จนต้องไปฆ่าคนมา ถึงตอนนี้มันตกรุ่นไปแล้วมีใครอยากได้แล้วล่ะ ขายตาม ต้องบริจาคให้กับมูลนิธิการกุศลไป หรือบางทีก็ทิ้งขยะ แต่ว่าไตเนี่ยนะ มันอยู่ได้ตลอดชีวิตนะ iPad iPhone เนี่ยมัน อยู่ได้แค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปี ตกรุ่นแล้วแต่ว่าไตนี่หรืออวัยวะนี่ มันอยู่กับเราไปอีกนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องท่องมันมีคำพูดว่าเนี่ยเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาเป็นของจริงนะต้องเปลี่ยนนะ เงินทองเป็นของมายาอนามัยเป็นของจริงนะ อย่า อย่ายอมนะแลกสุขภาพอนามัยเพื่อ ทรัพย์สมบัติหรือเพื่อความสุขชั่วคราว เพราะว่าสุดท้ายก็ลงเอยได้ทุกข์ยาวนาน